เดี๋ยวเรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คำประเภทแรกนั่นก็คือคำมูล คำมูลหมายถึงอะไร คำมูลหมายถึงคำที่เราใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ เป็นคำที่มีความหมายในตัวของตัวเอง ไม่สามารถแยกย่อยหรือว่าหันคำลงไปได้อีกนะคะ ซึ่งประเภทของคำมูลก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ 1. คำมูลนาม ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็ 2. คำมูลกริยา ใช้สำหรับบอกอาการหรือว่าแสดงความรู้สึกนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของคำมูลนะคะ ซึ่งคำมูลก็จะแบ่งออกเป็นคำมูลพยางค์เดียว คำมูลสองพยางค์ และก็คำมูลหลายพยางค์ คำมูลพยางค์เดียว มีคำว่าอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นคำว่า พ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ ย่า ป้า ลุง คำที่ออกเสียงครั้งเดียว หรือว่าพยางค์เดียว นั่นเรียกว่าคำมูลพยางค์เดียวค่ะ ส่วนคำมูลสองพยางค์คืออะไร คำมูลสองพยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงสองพยางค์นั่นแหละค่ะ อย่างเช่นคำว่า จิ้งหรีด จิ้งจก ประตู สิงโต กระถาง และนารี ซึ่งคำมูลสองพยางค์นะคะ ก็เป็นการที่นำคำสองคำมาบวกเข้ากัน ซึ่งคำมูลสองพยางค์นะคะ เป็นคำที่ไม่สามารถหั่นลงไปได้อีกนะคะ อย่างเช่นคำว่าจิ้งหรีดนะคะ ถ้ามาแยกคำว่าจิ้งกับคำว่าหรีดสองคำนี้นะคะคำว่าจิ้งกับคำว่าหรีดก็จะเป็นคำที่ไม่มีความหมายในตัวของตัวเอง ดังนั้นแล้วจึงต้องเอามารวมกันนะคะ ถึงจะมีความหมายในตัวของตัวเอง และสุดท้ายนะคะคำมูลหลายพยางค์ก็อย่างเช่นเดียวกับคำมูลสองพยางค์เลยค่ะ ถ้านำมาหั่นแยกย่อยออกไปแล้วก็จะไม่มีความหมายในตัวของตัวเอง จึงจำเป็นต้องนำมารวมกันนะคะ เพื่อให้เกิดความหมายนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะคะ ในส่วนของคำมูล ถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากศึกษาเพิ่มเติม ครูได้แปะลิงก์ใบความรู้นะคะ ไว้ที่ Google Classroom ให้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Google Classroom ได้เลยค่ะ